สวัสดีจ้า แฟนๆมีดโต้ตาแว่นทุกทุกคน มามื้อนี้ยายนงพามาเบิง วิธี การใส่ตะไบ วิธีการใส่ตะไบ มาเบิ่งว่าตาแว่นใส่แบบใดนี่ค่ะ มาเบิ่งวิธีตะไบเด้อค่ะ เค่นมีดอันนี้คือมีดเก่ามีดห่างที่เพิ่นมาซ่อมเค่นแล้ว นวดแล้วอันใดแล้วทุกอย่างแล้วก็ถึงขั้นตอนก็ตะไบเนาะนี่
ตะไบ ตะไบให้มันเรียบ
อ๋อนี่การใส่ตะไบนี่คือ อันนี้ตะไบหยาบคือนี่มาเบิ่ง อันนี้คือตะไบหยาบสังเกตหม้องใดคือว่าตะไบหยาบมันสิไขว้กันไหมคะ
เส้นมัน
เส้นเส้นตะไบนี่จะไขว้กันอยู่บ่แม่นตะไบเรียบตะไบหยาบ ตะไบหยาบนี่ใส่กับ
เส้นมันนี่เส้น
อ๋อนะ
นี่
สังเกตอันนั้นคือ
เส้นนี้
อ๋อมันจะเป็น
นี่คือตะไบหยาบ
อ๋อไขว้กันจั่งซั้นคือตะไบหยาบ
ซื้อมามันก็เป็นแบบนี้
อืมอันนี้
ถูได้เหล็กถูเหล็กได้ทุกอย่าง
อืม ใส่กับเหล็กได้ทุกอย่างว่าซั่นเพิ่นบอกว่าอันนี้
วิธีถูให้ถูไปตรงๆ
อ๋อตาแว่นบอกว่าการใส่ตะไบให้ ใส่ถูไปตรงๆตะไบหยาบนี่ใส่กับมีดที่บ่ทันละเอียดเด้อค่ะมีดที่มันเป็นขรุขระอยู่
เป็นหลุมเป็นบ่อ
มีดที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อมีดบ่ทันละเอียดดี เฮาตีเฮาเค้นแล้วเฮาก็เขี่ยแล้วเขี่ยแล้วก็เอาไป ไอ้เผาไฟเผาไฟให้มันเย็นแล้วก็มาตะไบตะไบนี่ คือตะไบให้
นี่
เรียบให้
หางนี่หางนี่มันตะไบนี่
อ๋อตะไบให้มีด ที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อนี่ตะไบให้มันเรียบบ่ให้มีหลุม นี่
อย่างนี้หลุมน้อยที่สุด
เออตะไบให้มันเรียบ เวลาเฮาลับมีดเฮาฝนมีด
เป็นผลง่าย
เวลาเฮาฝนมีดมันจะได้ฝนง่าย นี่ค่ะใส่ตะไบหยาบ วิธีการใส่ของ ตาแว่น เทคนิคการใส่นี่การถูนี่เบิ่งวิธีถู เฮ็ดไปตรงๆเลยค่ะ
ลดน้ำหนักลง สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้จะเอาน้ำหนัก น้ำหนักที่เฮากดลงไปนี่แค่สามสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็โยกตัว
โอ้กดลงไปแค่ น้ำหนักให้สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็โยกไปโยกมาอ๋อถูขึ้นถูลง
อย่า อย่าใส่กำลังแขน
ฮะ
บ่ให้ใส่กำลังแขนให้ใส่กำลังโยก
โอ้ ให้ใส่กำลังโยกไปโยกมา
แขนนี่วางไว้ซื่อๆแขนนี่วางไว้ซื่อๆวางกดซื่อๆนี่โยก
อืม อืม วิธีการใส่ตะไบ มองใดที่มันเป็นหลุม มองใดที่มีห้อยขอนที่เฮานวดที่เฮาตีเฮาก็ต้องตะไบให้มันเรียบบ่ให้มันมีหลุม อื ม
เริ่มสิเรียบแล้ว
นี่ นี่ก็ถูไปถูมากำลังสิเรียบ กำลังสิเรียบแล้วนี่
การถูตะไบนี่คมมันสม่ำเสมอ
อืม การใส่ตะไบถูนี่คมมันสิเรียบสม่ำเสมอ
เรียบก็หินเจียอีก
อ๋อเรียบ ก็หินเจีย หินเจียนั่นเฮาเจียแล้วจังค่อย มาเผามาลนไฟแล้วค่อยมาตะไบเนาะหินเจียมันบ่เรียบคือตะไบ
อันนี้เป็น
อืมมาดู
การเฮ็ดแบบโบราณ
มาเบิ่งมาดูนำกันเด้อมาเบิ่งนำกันว่าวิธีการใส่ตะไบนี่นี่ค่ะ ถูให้เรียบถูบ่ให้มันมีหลุมบ่ให้มันมีห้อยค้อน
ถูให้คมมันล่ม ให้คมมันล่ม
โอ้ถูบ่ให้มันมีหลุมมีห้อยค้อนอยู่มีด
คมล่มเขาก็มาดออก
ให้เรียบ อ๋อ
บางบางซับใบมีดโกน
โอ้บัดแต่เฮา ถูให้มันเรียบแล้วเฮาก็คมมันล้มเฮาก็เอาตะไบนี่
มาด
มาดออกเนาะ นี่ถูออกว่าซั่นนี่วิธีการใส่ตะไบ
เส้นตะไบที่มันมาดออกแล้ว
อืม
บางคม
อืม
มีดสิคม
อืม นี่คือวิธีการใส่ ไหนอืมนี่นี่ค่ะเบิ่งเบิ่งเด้อนี่อันนี้คือมีดเก่านี่เพิ่นเอามาซ่อมนี่
ถ้ามันยังบ่คักก็ตะไบซ้ำ
โอ้
ตะไบซ้ำได้เนาะ
มาเบิ่งด้วยสายตา ถ้าบ่ทันได้
สม่ำเสมอซ้ำ
สม่ำเสมอโดยเอามือลูบลูบเบิ่งจับเบิ่งบ่สม่ำเสมอเฮาก็ตะไบอีก
เฮาลากตะไบเฮาก็ฮู้ว่ามันเสมอบ่เสมอเนี่ย ลากแบบนี้เฮาฮู้ว่าจุดใดมัน
อ๋อ
สูงจุดนี้สูง
โอ้มันมันสิอยู่กับมือ กับมังมือสร้างที่ลากไปลากมาว่าหม้องใดบ่ บ่เสมอหม้องใดบ่เรียบเนาะมันสิอยู่ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของมือเฮา
สิฮู้
มันสิตามกับมือเฮา อืม นี่คือวิธีการใส่ ตะไบ
การใช้ตะไบที่ถูกต้องนี่ เขาใส่ทีละนิด
อ๋อ
จากนี้มานี่
โอ้ใส่เทละน้อยแล้วก็
ใส่ทีละน้อย
หม้องนี้หมดปึ๊บฟันฟันตะไบหมดแล้วก็เลื่อนไปข้างบนอีกเลื่อนไปเรื่อยๆจนหมด
ก็เลื่อน นิดหน่อย
มองถึงปลายตะไบ นี่คือวิธีการใส่ตะไบ
ตะไบถ้าใส่แบบนี้ แขวตะไบหักหมด
โอ้ถ้าถ้าเฮ็ด ถ้าตะไบไปเอียงเอียงถ้า
คือการหั่น
โอ้
การหั่น
ถ้าไปเอียงสิ ฟันตะไบหรือแขวตะไบมันสิหักอ๋อเราต้องเฮ็ดไปตรงตรงตะไบวิธีการตะไบต้องตรงตรง
ไปตรงๆเดี๋ยวจะหั่นแบบนี้ถ้าหั่นแบบนี้ตะไบเสีย
อ๋อ อ๋อ
แขวตะไบพัง
อืม เราต้องเฮ็ดตะไบให้ตรง มันจั่งค่อยสิใช้ได้โดนได้ทนทานเนาะมันสิใช้ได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 ้โดน
ตะไบด้ามหนึ่งใช้ได้เป็นเดือนสองเดือน
อืมอันหนึ่งอันหนึ่งด้ามอันหนึ่งนี่ใช้ได้เป็นเดือนสองเดือน
ได้แต่งาน
ถ้า ถ้าเราใช้งานบ่ถูกต้องมันก็ใช้อยู่พอบ่พอเดือนมันก็หมดแข้วหมดฟัน
มื้อเดียว มื้อเดียว
โอ้
ถ้าใส่บ่ถึงวิธีมื้อเดียวถ้าหั่นแบบนี้มื้อเดียวนี่
โอ้
มื้อเดียวหมดเลยนี่
โอ้ถ้าเราใช้บ่ถูกวิธีมื้อเดียวหมดเลยติฟันตะไบแข้วตะไบน่ะอ๋อ
พังหมด
ถ้าเราอยากใช้ให้มันได้โดนคือเราต้องใช้ไปหม้องละน้อย
กด
คือกดตรงตรง
กดเบาๆว่ามันกดแห้ง
พี่น้อง โอ้บ่ต้องกดแรง
กดสามสิบเปอร์เซ็นต์
บ่ใส่น้ำหนักลงแรงแค่โยกตัวเอา
ใส่โยกตัว
พี่น้องที่ได้เบิ่งได้เห็นแล้วหาอยากใช้ก็เบิ่งวิธีการเอาไปใช้เด้อค่ะนี่ ยายนงก็พามาเบิ่งทุกอย่างนั่นแหละหาพี่น้องอยากนำไปใช้
ให้เกิดประโยชน์
นำไปให้เกิดประโยชน์พี่น้องก็ซื้อไปแล้วก็ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ก็เบิ่งวิธีเอายายนงก็บอกทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว พี่น้องที่เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะให้มีดโต้ตาแว่นนะ พี่น้อง อยากได้มีดใหม่หรือมีมีดเก่าอยากซ่อมใหม่ อยากได้มีดใหม่มีดโต้มีดค้อมีดบางตอมีดแหลมมันล่ะอยากได้ก็โทรมาได้ที่ศูนย์เก้าสามสี่เก้าหกสามแปดห้าสอง
นี่คือตะไบแล้วเรียบร้อย
นี่ ไหนโอ้อันนี้คือตะไบแล้วเหลือแต่ไปชุบ อืม อ๋ออันนี้คือตะไบแล้วเหลือแต่ชุบ
ไปชุบ นี่ผู้นี้ก็ตะไบแล้วมัดเนี่ย
อืม นี่คือมีดที่ตะไบแล้วเหลือแต่แค่เอาไปชุบอันนี้คือมีดเพิ่นเอามาซ่อม ยายนงก็พามาเบิ่งทุกอย่างทุกแนวล่ะ สำหรับมื้อนี้พอสำนีกันเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่น ติดตามใหม่ว่ายายนงสิพามาเบิ่งอันใด สำหรับมื้อนี้ ยายนงพอสำนีกันเด้อค่ะสวัสดีค่ะ